ใครจะไปยกมือขึ้น
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับก็วันนี้ผมก็จะมาสอนบั๊กเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือมันมัน มันเป็นบั๊กใหม่นะครับผมนะโอเค บั๊กก็คือด่านนี้นะโอเคเดี๋ยวถ้าเราไปบั๊กตอนนี้อยู่กับคนมันก็ด่านนี้ครับด่านนี้ครับ L L E G ครับนะ นะครับนั่นถ้าเราไปบั๊กตอนที่เราเล่นอยู่กับ แบบเล่นกับคนเราก็ทำได้นะแต่ว่าเราจะมาเล่นกับบอทนะครับเพราะว่าถ้า บั๊กตอนที่อยู่ในห้องออนไลน์ทั่วโลกนะครับนะ เราก็จะ บั๊กยากนะเพราะว่าเออจะมีคนมายิงเราอยู่เรื่อยนะครับเราก็บั๊กไม่ได้ครับเพราะบั๊กนี้ต้องใช้เวลานานมากนะครับโอเค นี่นะครับโอเคเดี๋ยวกดความเร็วไปเลยโอเคเดี๋ยว ไว้เรือหนึ่งดีกว่าเอ้ยเอาเอาเอาหมดเลยนะ โอเคนะครับเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ โอเคครับโอเคไป ก็ตอนนี้เขาก็ปิดกันหมดแล้ว โอเคครับนะ ก็เป็นอะไรที่เยี่ยมนะครับผมนะ ครับเดี๋ยวขอยิงหน้าตัวก่อน งั้นเรามานั่งนี้ครับนั่งนั่งนะครับนั่งแล้วตรงมุมนี้ครับ นี่ที่มุมนี้ครับนะโอเค คือบั๊กใหม่ของเกมด้วยครับแล้วเราครับ ถือปืนถืออะไรก็ได้แล้วเดินเข้าไปครับ เดี๋ยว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  โอเคครับนะ นี่ครับเดินครับ เดินเข้าไปครับปึ๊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 บไม่ติดนะเรากดไปทีนิดทีนิดนะเห็นไหมมันก็จะรู้สึกว่าเราจะลอยขึ้นไปแล้วเราก็ลอยขึ้นไปจริงครับนะ แล้วเราเราก็จะลอยขึ้นไป เอ้ย ช่วยกูหน่อยดิเดี๋ยวเราก็อย่ารีบทำนะเราไปเรื่อยๆนะครับนะ เออตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลดบอทแป๊บแป๊บนะ โอเคเราพูดต่อตานแป๊บนะ หนึ่งนะครับโอเคจะใช้ปืนอะไรก็ได้ครับที่ ใช้อะไรก็ได้ในการเดินขึ้นไปนะครับ เนี่ยเวลาเราไม่ stream มันก็ไม่ไม่ไม่ lag นะครับนะ
I saw the storm, felt the wind begin to change. I saw the sky rip wide open. I looked away, hid my face from the world, ran away from everything. But now I'm back for more. I heard the sound, saw the flashing light, watched the day turn into night. I heard the sound, saw the flashing light, watched the day turn into night. And through it all, we've been thrown in the fire, we've been lost in the flame. But we will rise from the ashes again. Our hearts have been broken, we've been burned by the flame. But we will rise from the ashes again. She watched the world as it slowly slipped away, lost all her dreams in the ocean. She sees his face, feels his touch on her hand, remembers when she had everything. One day she will again. I heard the sound, saw the flashing light, watched the day turn into night. And through it all, we've been thrown in the fire, we've been lost in the flame. But we will rise from the ashes again. Our hearts have been broken, we've been burned by the flame. But we will rise from the ashes again. You are all that I have, everything that I need. You're the one that I run to, everything I believe. You're all that I have.
โอเคครับก็ได้มาแล้วนะครับผมนะ ก็บางนี้ก็เมื่อกี้ต้องทำตั้งนานนะนะก็จะต้องกอคลิปเอาไว้ก็ไม่เป็นไรนะนะ ครับนะแล้วก็เดินขึ้นไปทีนิดทีนิดทีนิดนะก็จะได้เองนะครับ โอเคถ้าถามว่าเราจะยิงได้ยังไงก็เดี๋ยว เราไปตอนนี้เออเราสามารถยิงทะลุได้แล้วก็มองทะลุนะครับนะ ก็เพื่อนนะก็จะไม่เห็นเรานะครับนะ ก็จะเป็นบั๊กที่เจ๋งมากนะครับโอเคเดี๋ยว เนี่ยสามารถยิงทะลุได้ ครับก็จะทะลุเลย นะครับนะ โอเคนะ ก็บั๊กนี้เป็นบั๊กที่เยี่ยมนะครับผมนะจะเป็นบั๊กที่ยังไง ต้องใช้ปืนแรงๆอ่ะมายิงต่อจะยิงเข้านะครับนะโอเค นะครับก็ วันนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็จะยิงสักตัวให้ดูครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปกดไลค์โอเคไม่ยิงดีกว่า นะฮะเฟสก็ทำอะไรเราไม่ได้เหมือนกันแต่ระเบิดสามารถทำร้ายเราได้ครับ นะครับผมนะ นะครับโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปกดไลค์และ subscribe ผมด้วยนะผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับเยดโดปรีข้าวโอ้ไม่ใช่ครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.